ขรุขระมีปุ่มมีเม็ดมีรอยขีดนะคะ ซึ่งให้ความรู้สึกเดียวกันกับการที่คุณผู้ชายไปฝังมุกมา เพิ่มความขรุขระบริเวณอวัยวะเพศ แต่คุณผู้ชายไม่ต้องเสี่ยงเจ็บตัวแล้วก็ติดเชื้อค่ะ ถุงยางแบบขรุขระดีกว่าแบบเรียบจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ ถุงยางอนามัยเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่สำคัญมากในการมีเพศสัมพันธ์ ช่วยป้องกันได้ทั้งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และป้องกันการตั้งครรภ์ได้ดีมากๆค่ะ ทีนี้หลายๆคนนะคะ ก็อาจจะยังแบบรู้สึกว่าเวลาใช้ถุงยางแล้วเนี่ย มันเหมือนแบบไม่เป็นธรรมชาติ มันขัดขวางความรู้สึก มันลดความรู้สึก ทำให้รู้สึกแบบว่าอรรถรสในการมีกิจกรรมเนี่ยมันลดลง ไม่เหมือนกับการสด ปัจจุบันนะคะ ก็มีวิวัฒนาการของถุงยางอนามัยนะคะ ออกมามากมายหลากหลาย ถุงยางแบบผิวไม่เรียบขรุขระมีปุ่มมีเม็ดมีรอยขีดนะคะ แล้วหลายๆคนนะคะ ก็เชื่อว่าถุงยางอนามัยแบบนี้เนี่ย มันดีกว่าถุงยางแบบเรียบ มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้เลยค่ะ ถุงยางอนามัยนะคะ ในปัจจุบันที่มีวางขายกันตามท้องตลาดนะคะ ถ้าแบ่งตามลักษณะผิวของถุงยางอนามัยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะ นั่นก็คือถุงยางแบบผิวเรียบ กับถุงยางที่เป็นแบบมีลูกเล่น ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ถุงยางแบบผิวเรียบก็มีวิวัฒนาการนะคะ ดีมากๆเลย มีทั้งแบบบางปกตินะคะ แล้วก็บางเฉียบบางมากๆ น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ บางแบบเรียกว่าแทบจะเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย ช่วยให้คุณผู้ชายยังคงความรู้สึกในการมีกิจกรรมเหมือนเดิม เหมือนไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัย ส่วนฝ่ายหญิงอันนี้ก็ไม่แพ้กันนะคะ วิวัฒนาการของถุงยางอนามัยเพื่อเพิ่มอรรถรสในการมีเพศสัมพันธ์ของฝ่ายหญิง เขาก็ได้มีวิวัฒนาการนะคะ ในการผลิตถุงยางอนามัยแบบผิวไม่เรียบ ขรุขระมีปุ่มมีเม็ดมีรอยขีดนะคะ ออกมาเพื่อช่วยให้เพิ่มความรู้สึกให้กับคุณผู้หญิงค่ะ โดยลักษณะพิเศษของถุงยางอนามัยแบบขรุขระนี้นะคะ มันจะไปกระตุ้นเส้นประสาทที่อยู่บริเวณช่องคลอดได้ดีกว่าถุงยางอนามัยแบบเรียบ แล้วยังไม่เพียงแค่กระตุ้นเส้นประสาทบริเวณช่องคลอดเท่านั้นนะคะ ถุงยางอนามัยแบบขรุขระนี้นะคะ ยังช่วยกระตุ้นความรู้สึกบริเวณทวารหนักให้มีมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งก็เท่ากับว่าช่วยให้การมีเพศสัมพันธ์ครั้งนั้นรู้สึกแปลกใหม่แล้วก็สนุกมากขึ้น ซึ่งก็เชื่อกันว่าถุงยางอนามัยแบบขรุขระนี้นะคะ มีวิวัฒนาการหรือพัฒนามาจากการฝังมุกของคุณผู้ชายนั่นเองค่ะ ซึ่งให้ความรู้สึกเดียวกันกับการที่คุณผู้ชายไปฝังมุกมา เพิ่มความขรุขระบริเวณอวัยวะเพศ แต่คุณผู้ชายไม่ต้องเสี่ยงเจ็บตัวแล้วก็ติดเชื้อค่ะ และถุงยางอนามัยแบบขรุขระนี้นะคะ ในปัจจุบันก็มีด้วยกันหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะ บางรุ่นนะคะ ผสมทั้งแบบมีปุ่มแล้วก็แบบขีดไว้ด้วยกันภายในถุงยางอันเดียว บางรุ่นนะคะ เป็นแบบปุ่ม ปุ่มขนาดเล็กขนาดใหญ่ไม่เท่ากัน มีปุ่มเยอะ มีปุ่มน้อย บางอันมีปุ่มแค่บริเวณหัว บางอันมีปุ่มตลอดทั้งอันของถุงยางอนามัย บางรุ่นนะคะ มีเม็ดปุ่มนะคะ บริเวณถุงยางเนี่ยถึง หนึ่ง พันสามร้อยห้าสิบ ปุ่ม แล้วก็ใส่สารให้ความเย็นนะคะ ช่วยลดความรู้สึก ช่วยชะลอการหลั่งค่ะ มีกลิ่นหอมเมนทอลด้วยนะคะ บางรุ่นนะคะ เม็ดปุ่มหนา แล้วก็ออกแบบให้เป็นคลื่น เพื่อช่วยกระตุ้นความรู้สึกเป็นพิเศษ และส่วนใหญ่นะคะ ในถุงยางอนามัยแบบผิวไม่เรียบขรุขระนี้นะคะ เขาจะใส่สารหล่อลื่นผสมมาในถุงยางอนามัยแล้วค่ะ เพื่อช่วยลดการเสียดสี ลดอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ และที่พิเศษนะคะ ถุงยางอนามัยแบบขรุขระส่วนใหญ่นะคะ นอกจากจะกระตุ้นความรู้สึกแล้วนะคะ เนื่องจากมีปุ่ม เขายังออกแบบนะคะ ให้บางมากๆ บาง ศูนย์จุดศูนย์หก มิลลิเมตร และได้มีการทำงานวิจัยนะคะ จากกลุ่มผู้หญิงที่ใช้ถุงยางอนามัยสองแบบนะคะ ก็คือแบบผิวเรียบกับแบบผิวขรุขระนะคะ ผลการวิจัยนะคะ พบว่าจำนวนผู้หญิงที่ถึงจุดสุดยอดจากการใช้ถุงยางอนามัยแบบขรุขระนะคะ จะมีมากกว่าผู้หญิงที่ใช้ถุงยางอนามัยแบบผิวเรียบค่ะ นั่นนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าบริเวณช่องคลอดของผู้หญิงนะคะ จะมีเส้นประสาทที่รับความรู้สึกกระจายอยู่ทั่วค่ะ การที่ใช้ถุงยางอนามัยแบบมีปุ่มมีเม็ดมีขีดนะคะ กระจายอยู่รอบๆนะคะ จึงเพิ่มการเสียดสีกับเส้นประสาทในช่องคลอดได้มากกว่าปกติค่ะ และด้วยเหตุนี้นะคะ จึงทำให้คุณผู้ชายหลายๆคนนะคะ อาจจะมีความเชื่อว่าการใช้ถุงยางอนามัยแบบมีปุ่มมีขีดมีเม็ดนะคะ จะช่วยให้ผู้หญิงมีความสุขในการมีกิจกรรมมากขึ้น มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคะจากผลสำรวจนะคะของผู้หญิงในการมีเพศสัมพันธ์ สิ่งที่จะทำให้ผู้หญิงมีความสุขจากการมีกิจกรรมนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาด ความแปลกใหม่ ความยาว ความใหญ่ แต่คุณผู้หญิงส่วนใหญ่ให้ข้อมูลตรงกันนะคะ ว่าสิ่งที่จะทำให้เธอมีความสุขและไปถึงฝั่งฝันได้นะคะ ก็คือความรักความเอาใจใส่จากคู่ของเธอค่ะ โดยเฉพาะนะคะ การสร้างบรรยากาศในการมีกิจกรรม การเร้าโรมที่ดี ช่วยให้เธอสามารถถึงฝั่งฝันได้มากกว่าการสอดใส่และการสอดใส่นานๆ ขนาดที่ใหญ่ยาวมากเกินไป อาจจะทำให้เธอไม่มีความสุขนะคะ เพราะอาจจะทำให้เธอได้รับบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าจะสรุปนะคะ ว่าถุงยางอนามัยแบบผิวขรุขระ มีปุ่มมีเม็ดมีขีดเนี่ย มันดีกว่าถุงยางอนามัยแบบผิวเรียบ อันนี้นะคะ ไม่สามารถสรุปได้ค่ะ มันขึ้นอยู่กับรสนิยมด้วยนะคะว่าแต่ละคู่รักมีรสนิยมในการมีกิจกรรมแบบไหน ชอบแบบไหนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็สนับสนุนให้ใช้ถุงยางอนามัยค่ะ เพราะสามารถป้องกันได้ทั้งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และป้องกันการตั้งครรภ์ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถุงยางอนามัยแบบผิวเรียบ หรือแบบผิวขรุขระนะคะ ถ้าคุณใช้ถูกต้องครบถ้วนตามคำแนะนำนะคะ สามารถป้องกันการตั้งครรภ์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคู่มีความสุขค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ